สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมธนาวัฒน์ศิริวัฒนกุลอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการ ThaiPFA Talk ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ยังไม่ได้กด follow ทางช่อง YouTube Channel ของทาง ThaiPFA นะครับ หรือว่ายังไม่ได้กด Like กด follow ทางแฟนเพจนะครับของ Facebook ThaiPFA Thai Professional Finance Academy รบกวนนะครับฝากกด subscribe กด follow กด Like กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ThaiPFA Talk อี พี นี้นะครับก็จะต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วที่เราพูดถึงภาพรวมของผลการดำเนินงานของกองทุนรวมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ ThaiPFA Talk อี พี นี้เราจะลงมาลึกถึงรายละเอียดของกองทุนรวมตราสารหนี้ครับ จากข้อมูลในเว็บไซต์นะครับของทางสมาคมบริษัทจัดการกองทุน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอ็ม ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จะพบว่าณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนของกองทุนรวมตราสารหนี้ที่จดทะเบียนนะครับแล้วก็ยังดำเนินการอยู่ทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้ากองทุนครับใน สองร้อยเจ็ดสิบห้า กองทุนนี้นะครับมีจำนวนของกองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันล่าสุด หรือที่เราเรียกว่า year to date เนี่ยครับมากกว่าศูนย์อยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กองทุนครับใน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กองทุนนี้ที่มีอัตราผลตอบแทน year to date มากกว่าศูนย์นะครับอัตราผลตอบแทนจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กองทุนก็เป็นจำนวนที่เยอะมากถูกไหมครับผมลองสโคปลงมาอีกสักนิดหนึ่งว่าถ้าอย่างนั้นเราลองมาดู สิบ อันดับแรกกันว่า สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีผลตอบแทน year to date มากกว่าศูนย์จะมีผลตอบแทนอยู่ระหว่างเท่าไหร่คำตอบก็คือ สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้ในจำนวน สิบ กองทุนนี้ที่มีผลตอบแทน year to date มากกว่าศูนย์ถ้าผมเพิ่มเงื่อนไขลงไปอีกสักนิดหนึ่งว่านอกจาก year to date มากกว่าศูนย์แล้วต้องการให้ผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์จะเหลืออยู่กี่กองทุนคำตอบนะครับเหลืออยู่เพียง หนึ่ง กองทุนเท่านั้นเองที่มีผลตอบแทนย้อนหลังทั้ง year to date ย้อนหลัง สาม เดือนย้อนหลัง หก เดือนย้อนหลัง หนึ่ง ปีย้อนหลัง สาม ปีและย้อนหลัง ห้า ปีมากกว่าศูนย์กองทุนรวมดังกล่าวนี้ก็คือกองทุนรวมกรุงศรี Total Return Bond Fund ครับจริงๆแล้วเราเคยพูดถึงกองทุนรวมกรุงศรี Total Return Bond Fund ไปใน ThaiPFA Talk อี พี ที่แล้วแล้วนะครับที่เราพูดถึงผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันครับถ้าใครที่สนใจจะย้อนกลับไปดู อี พี นี้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นะครับทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู ThaiPFA Talk อี พี ที่เราพูดถึงกองทุนรวมตราสารหนี้ในเดือนเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็จะสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันครับว่าไอ้เจ้าตัวกองทุนรวมของกรุงศรี Total Return Bond Fund นี้นะครับก็จะเป็น Feeder Fund ที่นำเงินลงทุนนะครับโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี ไปลงทุนใน Master Fund หนึ่งกองครับที่ชื่อว่า PIMCO Total Return Bond Fund ครับทั้งนี้ตัวกอง Master Fund นี้เขาก็จะมีนโยบายนะครับไปลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกครับโดยกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องไม่น้อยกว่าสองในสามของ เอ็น เอ วี ครับแล้วก็อาจจะมีการลงทุนในตราสารหนี้ที่เรียกว่าเป็น non investment grade bond ก็คือหุ้นกู้ที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับการลงทุนแต่อาจจะเหมาะสมสำหรับการเก็งกำไรซึ่งอาจจะให้อัตราผลตอบแทนที่สูงที่บางคนเรียกว่าเป็น high yield bond หรือว่า junk bond นะครับแต่เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงเนี่ยครับกองทุนรวมกองนี้ไอ้เจ้าตัว PIMCO Total Return Bond Fund เนี่ยครับก็เลยกำหนดว่าจะไม่เกินร้อยละสิบของ เอ็น เอ วี ครับทีนี้ถ้าเรามาดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังของกรุงศรี Total Return Bond Fund ณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจะพบว่าอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีครับจะอยู่ที่ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ครับและอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีนะครับจะอยู่ที่ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกนะครับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้เป็นตัวรับประกันถึงผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะถ้าผมฉายภาพให้ดูย้อนหลังไปหนึ่งเดือนที่เรารายงานกันใน อี พี ที่ผ่านๆมาที่เราเคยพูดถึงกองทุนกองนี้ไปแล้วเราจะพบว่าณสิ้นเดือนเมษายนครับกองทุนกรุงศรี Total Return Bond Fund จะมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันล่าสุดก็คือ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีนะครับจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอเราเลื่อนไอ้เจ้าตัววันล่าสุดเนี่ยครับเป็นคนละวันกันอัตราผลตอบแทนก็ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นสิ่งที่ต้องการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าอัตราผลตอบแทนในอดีตไม่ได้เป็นตัวรับประกันถึงผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ThaiPFA Talk อี พี นี้เราพูดกันถึงในเรื่องของรายละเอียดของกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เรามาดูผลการดำเนินงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันแล้วและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายงานของผลการดำเนินงานของกองทุนตราสารหนี้ประจำเดือนพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ รวมถึงรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนรวมประเภทอื่นๆประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเดือนอื่นๆนะครับ อย่าลืมกด subscribe กด follow ของช่อง YouTube Channel นะครับของทาง ThaiPFA Thai Professional Finance Academy ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นถ้าคุณคิดว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณบ้าง รวมไปถึงคนรอบข้างนะครับ ฝากกดแชร์ให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ เพื่อที่เราทุกคนจะได้มีความมั่งคั่งมีความมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนครับผม